แข็งแบบนี้ให้ในกล่องเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะบอกว่างานมีการ์ดแบบนี้คือการันตีเลยว่างานสวยมากนะคะ โลโก้สวยชัดเหมือนแท้แบบนี้ให้ดูดิ นี่ อันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นสีดำนะคะ โลโก้แดงนะคะ ก้านเป็นงานก้านยาวพับได้ แล้วก็เป็นงานปั๊มก้านสวยๆแบบนี้ก้านเป็นงาน CNC ด้วยนะ ให้ลูกค้าดู นี่พับนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ลูกค้าจ๋างานสวยนะคะ โลโก้สวยชัดแบบนี้นะคะ ลูกค้าใส่แล้วรับประกันว่าหล่อแน่นอนนะคะผมตู้ปลาใสใส่โชว์น้ำมันเบรกแต่งสีได้นะคะ หมดนี่ลูกค้าเห็นหล่อแบบนี้นะ ปกติ 690 นะคะ วันนี้ในตะกร้า TikTok ลดราคาพิเศษน่าจะเหลือประมาณ 400 กว่าบาททุกคน ใครที่สนใจนะคะ ไปกดในตะกร้า TikTok Shop ได้นะ มีสีดำค่ะ มีสีแดงน้ำเงินทองนะคะ ลูกค้า แล้วก็สีเงินนะคะ จิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ จะบอกว่าสวยจงปกตรงปกไม่จกตานะทุกคน นี่ของแท้
ฝ้าย ลูกค้ามาหาเสื้อ 2XL มีไหม
2XL ไม่มีต้องสั่งค่ะ
หอยหมูมีปะ
พี่หมูเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วเสื้อพี่หมูอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
อยู่ที่โต๊ะเธอไหมเหรอ
เดี๋ยวไปหาดูก่อน
ตอนแรกอะเสื้อเขาบอกว่าเสื้อลูกใช่ไหมครับ ไม่ใช่เสื้อบอลเสื้อเจ๊ฝ้ายบอกเลย
เสื้อลูก อ๋อ ชุดเสื้อลูกอะเหรอ
เดี๋ยว เออ
2XL เลยเหรอ
โอ้โห 2XL นะฮะ โอ้โหเสื้อมังกรทีมังกรหยกนี่ว่ะ
XL อืม
อืม ไป